กล้องพร้อม and action แคนมา
ว่าที่หน้ากกตาล อาจารย์โกยมาบำเพ็ญอยู่นี่ ปักกลดอยู่นี่ก็ 3-4 มื้อแล้ว ลูกศิษย์ลูกหาก็มาดีดี บ้า มื้อนี่สิเข้าปริกรรมคาถาอยู่นี่เบิ่งกันนะ อาจารย์โกยคนโก หากินกับคนโง่ นับมื้อโกไปหน้า เงินสิใส่ก็บ่มี ตั้งตัวเองเที่ยนี้ก็ย้อนว่าสิมาตั๋ว ผู้ใดมัวงมงายก็มาฮักหลายเด้อเจ้า เลยไปซื้อเอาผ้าสีขาวๆมาใส่ ทำทรงไทยมาดให้กะตั๋วได้อย่างสบาย
เบิ่งต้องเบิ่ง
มื้อนี้ได้วันพระใหญ่พอดี สิทำที่สวดมนต์กะจมคาถาไว้ นะโมนะมัง นะโมนะมัง ผู้ใดมีสตังค์ก็มาสามื้อนี้ คันขี้เหนียวขี้ถี่ให้หนีไปไกลๆ คันเจ้ามีเงินหลายละคนละ 7-8 ล้าน ให้ฟ้าวออกจากบ้านมาเรียนเอาคาถา คันอยากได้
อาจารย์ อาจารย์ครับ
มาแถมแถมดังแจก บ่เป็นตาสะแตกให้หนีไปไกลๆ
อาจารย์ครับ อาจารย์ครับ
โอ้ ขอนมัสการหลวงตา หลวงตาบ่ก่อนเนี่ย
โอ้ย เอิ้นอาจารย์เอา อาจารย์โอ้ย
อาจารย์ อันจะอวยหลัง
โอ้ มาหลายคนอยู่ตัวนี่
อวยหลังอาจารย์
เด้ออาจารย์เด้อ
สาธุ อาจารย์ มื้อนี้วันพระพอดีแหม
ได้ยินข่าว เป็นคนซาคนลือแหมพอ
เออ เออ เออ
ว่ามีคาถาดี
มีคาถาดี ได้ยินเพิ่นว่าเด้อเนี่ย
อันนี้ก็ว่า อันมักกดท่องก่อนท่องลำไปจังซี่
อยากได้คาถาแม่นอันอาจารย์
อัน เอา ได้ยินข่าวอยู่ว่าอยากได้อ้อปอง
อยากได้อ้อปอง เป็นหมอลำ เป็นหมอลำ
โอ้ โอ้ โอ้
ท่องก่อนหลาย
ผมนี่อ้วนครับ มักกินเหล้าครับ เอา ขอคาถากินเหล้าบ่เมาซะครับ
โอ้
มันมีอยู่ติโดเนี่ย
มีหมดทุกอย่างตัว
มี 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 มี
เออ เอา
อันนี้ดิ
ผมอยากได้คาถาเป็นเซียน
เป็นเซียน
เซียนแบบไหน
เซียน บ่แม่นเล่นงิ้วเด้ คนละเซียน
เราเล่นไฮโล เราเล่นไฮโล
ไฮโล
โอ้ เป็นเจ้ามือไฮโล
มักแทง
อยากได้คาถา
เอี่ยวต่ำสูง
อาจารย์ครับ อันนี้ครับ อันสองอีนางนี่มัน
มหาเสน่ห์
อยากได้คาถามหาเสน่ห์
โอ้ โอ้ ติ ได้ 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 ค่อยๆเรียนไปเอา แต่ว่าคาถานี่มี ใส่ค่ายแพงดิ
โอ้
เอาสันว่าดีจังใดก็บ่แพง
เออ บ่มีแพงดอก
คนละ 2,000
โอ้ย
บ่มีปัญหา
ภาษา
บ่แต่ ภาษา บ่แต่มันดี
ดี
ปากห่วยไปจังได๋
เอาจังซี่ ผู้ใด
นิดเดียวเท่านั้นล่ะ
เอา
เอากินเหล้าบ่เมาก่อน เอา
เอากินเหล้าเมาๆบ่
ครับ
เอาว่าตามเด้อ
เอาว่าตาม
ว่าตามเด้อ
ครับ ครับ ครับ
อีน้อยกับแกบ
อีน้อยกับแกบ
อัดบ่แกบมันเหย
อัดบ่แกบมันเหย
ผู้บ่เคยมันเบื่อ
ผู้บ่เคยมันเบื่อ
สแต็กหลายเทื่อมันเมา
สแต็กหลายเทื่อมันเมา
สแต็กบ่เซามันกะฮาก
สแต็กบ่เซามันกะฮาก
เออ สาธุ เอา เก่งดิ อันบัดนี้
เอาเล่น
เล่นไฮโลให้
เจ้ามือเป็นเจ้ามือไฮโลโอเคดิ
เน้นเน้นออกเป่า
โอเค
โอ้
ได้
ห้าห้าเอี้ยวไปจังทันออกสิบเอกว่า
กินยำเพิ่งสูง
กินเบิดเลยห้าห้าเอี้ยวอย่างเดียว
เอา
ห้ามาเทียเดียว
เป็นวิธีการเดิมๆเอาลูกไฮโลใส่ดอกกำแล้วก็จมยกขึ้นจังสี่นะโมสามจบก็เอาฟังไฮโลไฮโลกินคนจอบผีปอบกินคนโซ บัดลงเป็นตาย่านบัดกลับบ้านเป็นตาลิโตน เขากินแน่พ่อแกกินหลายสุดท้ายคนเล่นก็เป็นบัวแรงน้ำโอมสหมปิดได้แล้วอย่าหนีเป็นหนีแล้วมึงจังเลิก
อ้าวคอยตานี่คอยลุงตำเอียวเด้อ
ตำเอียวมัน
ว่าท่านเล่นว่าท่านเล่น
เอาเล่าเว้าเนาะ
เออเขาลงตำเอียวมันก็จะไปขึ้น5 5 6
โอ้ยมาหูจักข่อยมาหูจักคักแท่นี้
เอาเด้อ
อาจารย์ไปเนี่ยอันป้ออ่อง
ก็ป้อง
บ่แม่น
อ้อปอง
โอ้ย
อ้อปองแต่ว่าก็ยังปึกอยู่นี่เนาะ
แม่นอยู่
ต้องเอาอ้อไปต้องเอาอ้อไป
เอาอ้อปองนี่มันบ่ยากดิ
มาจังไดแน่นอน
ซอยกันจำเด้อ
ครับครับจำแล้วก็กันได้อ้วน
ว่าเดี๋ยวเปิดตำราก่อน
เอา
เอามุมจันทร์มุมจันทร์
มุมจันทร์มุมจันทร์แม่นหยัง
กินแล้วย้อนหน้า
มุมจันทร์
มุมจันทร์
มันจมดีกว่า
โอ้โอ้กินแล้วมุม
ฟังว่าน้ำอาจารย์ก่อนจึงแปลมุมจันทร์มุมจันทร์
มุมจานมุมจาน
กินแล้วย้อนหน้า
กินแล้วย้อนหน้า
ทุดองดองทุดองดอง
ทูดองดองทูดองดอง
เออนั่นน่ะ
มันแปลว่าหยังล่ะบาดเนี่ยเอา
อันแรก
มุมจันทร์มุมจันทร์แปลว่าได้บ่
มันจม
นั่น
มุมจันทร์
เออ
มุมจันทร์กับมันจมคืออ้วนว่า
อันที่สองอะไรก่อนครับพระอาจารย์ครับ
กินแล้วย้อนหน้า
กินแล้วอย่านอน
โอ้
กินแล้วอย่านอนให้ดู
เออเออ
ทุดองดองทุดองดอง
ทูดองดอง
ท้องดูดูท้องดูดู
เพราะว่าเป็นภาษาเขมร
อันนี้บอกผู้ใดอันนี้บอกผู้ใหญ่อ้วน
ไม่อ้วนเลยสิ
หูหมีเด้หูหมี
โอ้มีโอ้ยเจ้า
มีหมูบ่แม่น
โอ้ย
บ่แม่นคาถา
พากันจำมาเด้อบัดนี้อย่าลืมใส่บัดนี้ก็เอาเงินใส่ค่ายแล้วก็ไปร่องเบิ่งเด้อเจ้ามือไฮโลนี่เด้อ
อุ้ยได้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 
เจ้ากับยกมือทำพิธีเลย
อันนี้เลยคาถานี่
เอี่ยว
คาถานี่มือบ่แม่นวันพระจังมาเอา
เป็นวันพระมื้อนี้วันพระเอาบ่ได้
วันพระเอาบ่ได้เด้อ
ล่ำเด้อลูกเด้อ
มื้อนะ
เอาจังซั่นเฮาก็ล่าหลวงตาท่านตัว
เออ
ล่า
อาจารย์เพิ่นเนาะ
เออ
ล่ำล่าเราจะก่อนเนี่ย
ล่ำล่าจังได๋เดี๋ยวเนาะมันทองบ่ทันได้ได้อยู่
เอาท้องมาหันก็ได้หลาย
แต่ยังออกป้องอยู่บ่ออกบ่ทันได้ป้องอยู่เนาะบ่ได้
เริ่มป้องไปอยู่นี่ละ
ไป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 โอ้ย
เอาก็สั่น
ว่าอย่าลืมเด้อมุมจันทร์มุมจันทร์กินแล้วย้อนหน้ากินแล้วย้อนกินแล้วย้อนหน้าทุดองดองทุดองท้อง
ครับครับ
คาถาจิตเราว่าเมาลืมเนี่ย
เออเริ่มเอาไหมเกือบไปเลยเนาะ
โอ้ยเอาตั้งใจฟังด้วยอ้วน
อีหน่อยอีหน่อยกับแกบ
หน่อยก็เกียบ
อัดบ่แกบมึงเหย
อัดบ่เกียบมึงเลย
ผู้บ่เคยมันเบื่อ
โอเคมันเบียร์
กินหลายเทือมันเมา
หลายเทียมันเมา
สแต็กบ่เศร้าก็หาใช่แล้ว
คนเมาเหล้าอะครับวันนี้จะได้กับเมา
ไป
ไปไปไป
ไปครับครับ
โลกมนุษย์นี้ มันบ่เที่ยงคือคำบุปกรรมของคนต่าง กันโดยแท้ ค่อนค่อนดีค่อนค่อนไกลไผมันดีสู้
นั่งไก่กับติดเสน่ห์นะ
สัจธรรมเท่านั้น เพียงมันอยู่ก็เศร้า อาจารย์
มิตรพุทธนะโยม
ไปก็ได้ให้อาจารย์เด้อ
คือหมอลำออดแตกใส่ไอ้
ไป โอเค อ่ะ เขากิ้ง
เอาไปโก เอาเตื้อสิหาเลยโก